สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero วาไรตี้กีฬาที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจ และความสำเร็จของนักกีฬาอดีตทีมชาติไทยที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย สมควรที่จะได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา และนักกีฬาเหล่านี้นะครับเขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นหลัง เยาวชนที่จะก้าวขึ้นมาสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติที่ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้รายการของเรานะครับได้รับเกียรติจากสุดยอดนักกอล์ฟไทยในอดีต ซึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชื่อของโปรไทยคนนี้ไปปรากฏในการแข่งขัน ยู เอส Master แล้วก็สร้างความฮือฮา แล้วก็เป็นการปลุกกระแสให้กีฬากอล์ฟได้รับความนิยมในเวลาต่อมา บุคคลที่ผมกล่าวถึงนี้ก็คือโปรสุกรีอ่อนฉ่ำเราไปติดตามประวัติและผลงานอันยอดเยี่ยมของโปรสุดยอดนักกอล์ฟของเมืองไทยในอดีตคนนี้ในช่วงของ Born to Be ครับ
Born to be สนับสนุนโดย Isuzu Mu X พี ที ที Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว สบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริงอิงออน Trinity Cars ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร บาซายาบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ทพัทยา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโปรสุกรีอ่อนฉ่ำครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณที่โปรกรุณาสละเวลามาพูดคุยในรายการของเรานะครับโปรครับมีหลายคนอยากทราบเหลือเกินนะครับว่า
ครับ
ความที่โปรเป็นโปรกอล์ฟที่ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยตอนนี้ถือเป็นโปร senior ที่มีผลงานในอดีตที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินโปรเป็นคนประจวบคีรีขันธ์หัวหินโดยกำเนิด
ครับอ่าเกิดที่เกิดเพชรบุรี
อ๋อครับก็ใกล้กัน
เกิดที่เพชรบุรีแต่ไปโตที่หัวหิน
ครับ
พ่อพ่อทำงานรถไฟ
อ๋อครับผม
ครับ
ฮะและชีวิตการเป็นเด็กๆตอนนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าโปรเริ่มเป็นเด็กมาก็คงจะไม่ได้เล่นกอล์ฟก่อนแน่นอนก่อนหน้านั้นเคยเล่นกีฬาอะไรมาบ้าง
อืมอืม ไม่เคยเล่นกีฬา
ไม่ได้เล่นเลย
ไม่เคยเลยเล่นกีฬานะแต่ว่าเป็นเด็กที่อยู่หน้าสถานีรถไฟหัวหินนะ
ครับ ครับ ครับ
ขายโอเลี้ยงขายอะไรอย่างนั้นเนี่ย
อ๋อครับครับ
วิ่งอยู่แถวนั้นนะต่อพ่อตัวเล็กยังไม่เข้าไปเก็บกอล์ฟไม่ได้
อ๋อครับผม
ยังถือถุงไม่ไหวเข้าไป ตอนอายุ สิบสอง สิบสาม ถึงสิบสี่
ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วไปวิ่งหน้าเข้าใจคำว่าวิ่งหน้าไหม
ไปวิ่งหน้าก็คือคอยดูลูกกอล์ฟ
ลูกข้างหน้า
อืมครับ
เหมือนเหมือนที่ดูสิต Sports ครับที่ยังมีอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนี้
ครับ
ลูกตกน้ำลูกเข้าป่าเช่นเดียวกันคือวิ่งหน้าเขาเรียกวิ่งหน้าครับ
ครับครับ ครับ อือฮึตั้งแต่สิบสองขวบแล้ว
สิบสอง สิบสามมา
ครับแล้วเริ่มจับไม้กอล์ฟจริงๆตอนนั้นเมื่อไหร่
ก็อายุสิบสี่
ใครเป็นคนสอนให้ครับ
เอ่อตอนนั้นก็ถือถุงด้วยนะ
เป็นแคดดี้นะฮะ
อ่าก็ก็เราเห็นเขา
ครับ
แล้วก็แอบดูครูทิม เข้าไปเนี่ยยังไม่ทันอะไรคือไปถือถุงครูทิมก่อนครูทิมทัพพระวิบูลย์ซึ่งเป็นพ่อของมนพอุทัยอะไรพวกนี้
เป็น เป็นเป็นเป็นโปรกอล์ฟที่
เป็นอาจารย์รุ่นแรกเลยนักกอล์ฟรุ่นนู้นต้องรู้จักคนนี้
ฮะ เขาเรียกว่าปรมาจารย์เลยดีกว่าครับครับครับ
ใช่ถูกต้องอืมอืม ก็ชอบแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาถึงขั้นนี้นะ
ฮะ
อ่าก็เล่นไปอะไรเฮฮา
พอเล่นไปแล้วเนี่ยโปรพัฒนายังไงครับถึงได้ถึงได้เริ่มที่จะมีการแข่งขันหรือว่า
ก็เห็นพรรคพวกนะฮะเห็นคนที่รุ่นพี่ๆเขาเล่นแล้วก็เก่งก็ไปเล่นกับเขาตอนแรกก็เป็นเบี้ยล่างไงเขาแนะนำว่าแพ้ตลอดอะไรก็ปรับปรุงขึ้นมาเรื่อย
ครับ ฮะ ครับ ฮะ ครับ ครับ
นะปรับปรุงมาเรื่อยก็ ไป สมัครถือไปถือถุงครูทิมเนี่ยเป็นอาจารย์เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ไปลักจำเขาแก้วงสวิงตัวเองมั่งอะไรก็แกสอนอ่ะเราก็ลักจำอะไรก็มา
ครับ ครับ
นะนั่นแหละก็มานะเริ่มแต่เล่นมาแล้วก็เล่นไปเล่นมาก็นายช่างเมื่อก่อนเนี่ยนายช่างแกสนับสนุน
ครับ
นายช่างรถไฟอะนะ
ครับครับ
แกก็สนุกปีหนึ่งแกให้มีแข่งขันครั้งหนึ่ง แคดดี้ อ
อ๋อเป็นการแข่งขันขืองแคดดี้ครับ
มแคดดี้แข่งดี้อ่า นั่นแหละ
โปรเริ่มมาจากจุดนั้นเลย
อ่าเริ่มเนี่ยเริ่มจุดประกายอ่า
ครับ ชนะไหมครับ
ชนะ
ชนะเลยนะฮะ
ชนะเลยเล่นกันแรกชนะ
ครับผม ตอนนั้นชนะนี่
โอ้
มีมีเงินรางวัลหรือว่ามีของขวัญอะไรไหมฮะ
ไม่มีเงินไม่มีของเล็กๆน้อยๆที่นายช่างแกให้อ่ะ
ครับ ครับ
อ่า
แล้วไม้ชุดแรกที่โปรมีในถุงกอล์ฟที่มีไม้ที่เป็นของเราเองชุดแรกตอนนั้นยังจำได้ไหมครับเป็นยี่ห้ออะไร
ไม้ชุดแรกของผมน่าจะเป็นของ นายคือเป็นจัสแม็กที่มาเมื่อก่อนเวียดนาม
ครับ ถูกครับฐานทัพอเมริกันครับครับใช่ครับ
ไปเล่นที่หัวหิน แล้วเอามาถุงไปเอาลูกกอล์ฟไป
ครับ
แล้วเขาก็ไปบอกหัวหน้าแคดดี้ว่า หาเด็กเก่งๆให้คนหนึ่ง
อืม
หัวหน้าแคดดี้ก็เรียกผมไปว่าเฮ้ยกีไปคนนี้นั่นนี่
ครับ
เสร็จแล้วไปก็ไปเล่นกับเขาเล่นกับเขาถูกใจกัน
ไปเล่นกับเขานี่หมายความว่าเรา
เล่นด้วยแบกถุงด้วย
อ๋อทั้งเล่นทั้งแบกถุงด้วยครับ
อ่าเล่นน้ำอะไรว่าเล่นเป็นคู่เล่นกับเขาอ่ะอ่า
อืมครับ ครับครับครับ
ทีนี้พอเล่นไปเล่นมาเขาอยู่อาทิตย์หนึ่ง
ฮะ
เขากลับเขาทิ้งให้ผมเลยเขาทิ้งไม้กอล์ฟบอกว่าเอออยู่รักษาไว้
ครับ ฮะ
ลูกอีกถุงหนึ่ง
ครับ ตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยโปรเองก็เป็นแคดดี้
นะ ใช่
นะฮะแล้วสื่อสารภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติยังไงฮะ
มือสินะส่วนมากจะเป็นมือ
<laughs> น่ารักนะฮะผมว่าเป็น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 การสื่อสารที่เป็นดูเป็นธรรมชาตินะฮะ
<laughs> เป็นมือเป็นมือ ครับอ่า
ครับก็คุยกันรู้เรื่องแหละ
ก็เรียกว่ารู้แหละ
เล่นด้วยกันอาทิตย์หนึ่งจนเขายกไม้ให้เลย
อ่าพอเป็นทหารมาเป็นทหารพอเป็นผัดสอง
ครับ ครับ
แม่ก็จับบวช
ครับ
พอบวชเสร็จผมก็ต้องมาก็ไปฝึกที่ปราณบุรีค่ายธนรัตน์
ครับ ครับผม
แล้วมานั่นก็ มาเป็น ทหารคนรับใช้
ครับ
ของ ยุทธศักดิ์ข้องตัวโลก
ฮะ
ทีนี้พอเล่นมาเป็นทหารปั๊บครูชะลอก็รู้ ก็เรียก เรียกไปพบหาสปอนเซอร์ให้
เริ่มเข้าไปสู่ในขบวนการกอล์ฟมากขึ้น
มากขึ้น
โอ้โหกำลังสนุกเลยนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าเราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าในช่วงของ Hall of Fame เนี่ยจะไปดูว่าเส้นทางในการเป็นนักกอล์ฟทีมชาติไทยกว่าที่จะก้าวเข้าไปสู่การแข่งขันในระดับ World Cup กว่าที่จะก้าวเข้าไปสู่ ยู เอส Master นั้นเส้นทางยากลำบากขนาดไหนแล้วมีคนไทยสักกี่คนที่ทำได้พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วง Hall of Fame ครับ โปรคิดว่าโปรได้จากกีฬากอล์ฟมากที่สุดในชีวิตเลยโปรคิดว่าสิ่งที่โปรได้คืออะไร
ผมได้ครบ
ยังไงบ้างครับ
อ้าวครบใช่ไหมเพราะว่าเด็ก รถไฟเด็กหน้าสถานีรถไฟแล้วมาถึงขั้นนี้คุณคิดว่าผมได้ครบไหมล่ะ
Hall of Fame สนับสนุนโดย Isuzu Mu X พี ที ที Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว สบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริงอิงออน Chateau de Art Spirit of Art การกีฬาแห่งประเทศไทย
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของ Sport Talk The Hero นะครับในช่วงของ Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้คุยค้างเอาไว้โปรสุกรีเดินทางเข้ามาสู่กรุงเทพเริ่มเข้ามาสู่อุตสาหกรรม
มาเป็นทหารอ่ามาเป็นทหาร
นะฮะของกอล์ฟโดยการเป็นทหารก่อน
ที่ราบที่ทบ
แล้วยังไงครับ
ราบสิบเอ็ด
ครับ
นะฮะในระหว่างที่เป็นนั่นก็ ไปปครูชะลอรู้ก็
ครับ
โทรบอกว่าเอ้ยกีว่างๆแวะมาเยี่ยมมั่งมาเที่ยวมั่งอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะมีเรื่องคุย
ครับ ฮะ
เขาก็คุยไปคุยมาเขาก็มีเพื่อนก็มีห้าคน
ฮะ
สี่หรือห้าคนผมไม่รู้เขาเอาเงินกองทุนให้
ครับ
เอาเงินคนละห้าพันหกพันบาทเนี่ยรวมเป็นสองหมื่นบาท
ครับ สองหมื่นบาท
ส่งผมไปเล่นที่มาเลเซียคือเอเชียเซอร์กิต
ว้าวนั่นคือรายการแรกที่โปรเดินทางออกไปต่างประเทศเลย
อ่าอันแรกเลยไปรถยนต์กับครูชะลอ
อ๋อครับมีสปอนเซอร์เป็นชาวต่างชาติ
อ่าไป
สี่ห้าคน
อ่าสี่คันลงขันอ่าลงขันอ่า
ลงขันกัน น่ารักมากครับ ครับ
แล้วก็ไปบังเอิญผมได้เงิน
ได้เงินรางวัล
รู้สึกจะโดน ร้อยเหรียญร้อยห้าสิบเหรียญหรือไงเนี่ยสมัยนู้น
สมัยนั้นก็โอเคครับครับ
อ่านั่นแหละกลับมาก็โอ้นั่นเลย
ครับ
ทีนี้ก็มีจังหวะงานหนึ่งก็คือในระหว่างนั้นน่ะก็ได้ข่าวว่า World Cup จะมาสิงคโปร์
ครับ
สี่ห้าคนฝรั่งเนี่ยก็พยายามจะ
ฮะ ฮะ
ให้เราไปเพราะว่าเรามีรักกอล์ฟแล้ว
ฮะฮะฮะ
นะว่าให้ไปก็ติดต่อทางไปทางนู้น
ครับ
World Cup ทางนู้นไป
ครับ
เขาก็บอกว่าประเทศไทยมี เป็นคนเล่นกอล์ฟเหรอมีสนามกอล์ฟเหรออะไร
เขายังไม่รู้เลยครับ
อ่า อยู่ทางนี้บอกผมก็ไปฝังตัวอยู่หัวหิน
ไปซ้อม
ไปซ้อม
กลับไปซ้อมที่ที่ที่หัวหินนะฮะครับ
อ่าไปเก็บไปเก็บตัวอยู่ที่ <laughs> ครูจะรอไปด้วย
ครับครับ
ไปก็อาจินโสพล
อ๋อครับผม
ไปฝังตัวอยู่ที่หัวหิน
ครับครับ
อืมจนก็ตั้งทางนู้นตอบมาว่าโอเค
ฮะ
ไหนๆนั่นแล้วก็ อ้าวมาทีมของเขาเนี่ยมันครบอยู่แล้วเขาก็เลยให้ผมทีมของไทยเนี่ยไปเล่นกับ amateur ของเขา
อ๋อครับครับ
แต่ว่าเล่นในการแข่งขันแต่เขาไม่มีทีมประกบกับเราแล้ว
ครับครับรับเชิญไป
อ่ารับเชิญไป
ครับ ครับ
พวกนั้นโหเลยสะดุ้งเลย
กี่
นำอ่ะ
กี่ under ฮะตอนนั้นจำได้ไหมฮะ
ไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่ขึ้นมานำอ่ะ
ขึ้นมานำเลยนะฮะครับ
อ่าโอ้โห เฮฮากันใหม่เลย
คือมามืดมานอกสายตามาจากไหนก็ไม่รู้
อ่ามาเล่นกับ amateur เขา
ครับ
พอวันที่สองก็ให้เล่นกับ จีน
ครับ
พอวันที่สองเรายังตีดีอยู่
ครับ
แล้วก็รู้สึกจะเล่นกับอาร์เจนตินานะดาวิดเซนโซ
ครับ ครับ
จีนไต้หวันอาร์เจนตินาแล้วก็อเมริกา
ครับ อเมริกา
วันสุดท้าย
มา sudden death กับอเมริกาเลย บรรยากาศเป็นไงฮะตอนนั้น
โอ้โหคนนี่
ฮะ
พวกนั้นบอกว่าเฮ้ย ไหนบอกว่าไม่มีอ่ะ
<laughs> ไม่มีคือมีนักกอล์ฟมาได้ยังไงใช่ไหมอืมครับ
อ่าไม่มีอ่านักกอล์ฟอ่ะ พูดหนังสือพิมพ์ต่างประเทศอะไรโอ้โหลงเกลียวกราวหมด
ครับ
ก็เล่นมาถึงหลุมสิบหก
ฮะ
ส่วนตัวเนี่ยผมนำ สองแต้ม
นำอยู่ครับ
ทีมอยู่ที่สี่
ครับ
พอหลุมสิบหก on ต่อ on
ฮะ
ก็มีปัญหาเกิดขึ้น <laughs> คือ
เกิดอะไรขึ้นฮะ
รีซาโนเข้ามากอดหลังบอกเฮ้ยเหลือสามหลุมอยู่แชมเปี้ยนแล้วนะ
เหมือนไซโคเรา
<laughs> นี่นี่เป็นคำโจกที่ทุกวันนักกอล์ฟเก่าๆยังไม่ลืมนะคำนี้
เหรอฮะครับครับครับ
คำนี้ยังไม่มีใครลืม
เหมือนมาไซโคเราทีนี้เราก็รู้สึกยังไงล่ะครับวันนี้
อ่า อ่าแล้วก็อาจจะตื่นเต้นอยู่แล้ว
กดดันเลย
เพราะตัวแดงมันขึ้นที่ scoreboard โอ้โห
ครับครับ
ขึ้นมาตีกันนั่นเลย
ฮะฮะ
ผมก็สาม putt เข้าสอง putt
อืม
ก็เหลือหนึ่งแต้ม
ก็เหลือนำอยู่หนึ่ง stroke ครับ
สิบเจ็ด par สามก็ตีเข้าไปเกือบลง
ครับก็อ๋อ
พอหลุมพอหลุมสิบแปด par ห้าเขาตีไกลกว่าเราเนี่ยเขาตีสอง
ครับ
on
อ๋อแน่นอนเขาตัวโตกว่าโปรเยอะเลยฮะครับ
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแพ้เขาอย่างนั้นนะ
นิดเดียวเท่านั้นเองเกือบจะเป็นแชมป์โลกชาวไทยคนแรกแล้วด้วย
อ่า ใช่ อ่าอ่า
แหมไม่งั้น
ปัญหาตรงนั้นก็ก็เป็นผลดีนะ
ทำไมครับ
ผมว่าก็ได้รับเชิญไปมาสเตอร์ไง
อ๋อจากการแข่งขันรายการนี้แหละ
อ่าจากอันนี้แหละฮือฮากันเต็มที่
ครับ ครับ
พอกลับมานี่นังจดหมายมาเลย
ครับ
ว่าได้รับเชิญไป
ยู เอส Master
ยู เอส Master
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
อืม
แล้วก็เจ็ดหนึ่ง
สองปีซ้อนเลย
สองปี
ก็ถือได้ไหมครับว่าเป็นคนไทยคนแรกเลย
คนแรกเลย
ที่ก้าวไปสู่การแข่งขันในระดับ ยู เอส Master
อืม ครับ
ตอนนั้นแข่งขันที่สนามอะไรครับอาจารย์
บูกิต
ครับ
สิงคโปร์บูกิตติมา
ผลการแข่งขันออกมา
ก็เนี่ยผมที่สองไงที่เออที่สองแพ้ก็แพ้รีเฟโน่แต้มหนึ่งไง
อ๋อครับผม
นั่นแหละ
ครับ สกอร์ที่โปรเคยทำดีที่สุดในการแข่งขันตอนสมัยหนุ่มๆเลย
หกสี่
โอ้โห
หกสิบสี่
แปด under เลยฮะใช่ไหมครับตอนนั้นการแข่งขันรายการอะไรฮะ
ที่นิวซีแลนด์โอเพ่นไปที่ญี่ปุ่นหกหก
ครับ ครับ ฮะ
course record เหมือนกัน
อ๋อครับถ้าถามว่ารายการแข่งขันรายการไหนที่โปรเองมีความรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ภาคภูมิใจในในในผลงานในฝีมือของเรามากเลย
ถ้าพูดถึงประทับใจผมว่าน่าจะเป็นมาสเตอร์ถึงแม้จะเป็นการตกรอบแต่งานนี้เป็นงานเชิญอย่างเดียวเดี๋ยวนี้มี
ครับ
rank ใช่ไหมเมื่อก่อนนี้เชิญอย่างเดียว
ถูกครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะแปดสิบคนหรือเจ็ดสิบกว่าคนเองอ่า
ฮะ สิ่งหนึ่งที่โปรคิดว่าโปรได้จากกีฬากอล์ฟมากที่สุดในชีวิตเลยโปรคิดว่าสิ่งที่โปรได้คืออะไรชื่อเสียงไหมเงินทองหรือเปล่าหรือว่าหรือว่าเกียรติยศที่ได้รับ
ผมได้ครบ
ยังไงบ้างครับ
อ้าวครบใช่ไหมเพราะว่าเด็ก รถไฟเด็กหน้าสถานีรถไฟแล้วมาถึงขั้นนี้คุณคิดว่าผมได้ครบไหมล่ะ
พูดได้เลยใช่ไหมครับว่าเป็นเด็ก
คือว่า อ่า
เด็กวิ่งขายโอเลี้ยง
อ่า
ไปเป็นแคดดี้
อ่า
ครูพักลักจำ
อ่า
จนกระทั่งประสบความสำเร็จได้รับเชิญเข้าการแข่งขันในระดับ
อ่า ผม
World Cup แล้วก็ยู
โอนครับและไปเป็นไปในนามของประเทศไทยเนี่ยผมไปแทบทั่วโลกแล้ว
เอส Master แต่โปรเองก็ภาคภูมิใจ
นะครับผมภูมิใจภูมิใจอย่างอย่างนั้นเลยชีวิตนี้ไม่มีอีกแล้ว
ครับ ครับ ฟังโปรเล่ามาแล้วค่อนข้างภาคภูมิใจมากเลยนะครับแต่ว่าเราคงจะต้องพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเพราะว่ากลับมาในช่วงหน้าเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับปัจจุบันนี้แม้จะอยู่ใน senior นะครับแต่ว่าท่านก็ยังทำประโยชน์มากมายรวมทั้งมีทัวร์นาเมนต์เป็นของตัวเองด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้า To Beyond ครับ
สมัยก่อนนี้ ผมหรือว่าบุญชูหรือธงชัยหรือประหยัด
ครับ ครับ ครับ
ถอยหลังตกเหวหมด
หมายความว่า
อ้าวก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะพวกถามว่าผมมีความรู้กันอะไรอ่ะ
อ๋อครับครับครับ
ยกเว้นตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
อ่านั่นแหละ
To Beyond สนับสนุนโดย Isuzu Mu X พี ที ที Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว สบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริงอิงออน Trinity Cars ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร Eureka Fly High
กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero นะครับในช่วงสุดท้ายของช่วง To Beyond นะครับเมื่อสักครู่นี้โปรได้เล่าถึงเกียรติประวัติในการแข่งขันนะครับตอนนี้เนี่ยอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้วแต่ว่าสุขภาพยังถือว่าค่อนข้างแข็งแรงไหมครับ
ก็โอเคนะยังพอพอเดินได้สิบแปดหลุมพอเดินได้
ครับ สิบแปดหลุมได้แต่ว่าสามวันติดนี่คงไม่ได้แล้วนะครับ
ก็ก็เหนื่อยนะแต่ว่า <laughs> ก็ไม่อยากจะไปทางได้ได้
<laughs> ครับเห็นบอกว่ามีรายการเป็นของตัวเองด้วย
อ่า
จัดการแข่งขันระดับ senior
senior
ครับ one day tour
ครับ
วันเดียวจบเลย
ครับ
มีนักกอล์ฟระดับ senior เข้าร่วมทำการแข่งขัน
เออร้อยกว่าคนประมาณร้อยร้อยยี่สิบร้อยสิบ
เห็นว่าจัดมาหลายปีแล้วครับโปร
จัดมาหกหกหกปีแล้วหกปีแล้ว
ประสบความสำเร็จไหม
ก็โอเคเลย
ครับ
ครับ
ถ้าถามว่าชีวิตนักกอล์ฟคนหนึ่งกว่าจะก้าวย่างมาถึงวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี และอยู่ในวงการกอล์ฟได้นานขนาดนี้โปรคิดว่าอะไรคือหัวใจหลักที่ทำให้โปรสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ในวงการกีฬากอล์ฟนี้มาได้ครับ
ต้องรักต้องรัก ต้องรักอาชีพ
ใจรัก
ของตัวเองนะ
ครับ
รักอาชีพของตัวชื่อเสียง
ครับ
นะ
แล้วก็ในเรื่องของครอบครัวนี้ก็โปรมีลูกชาย
มีลูกชายคนลูกหญิงลูกสาวคน
มีใครเล่นกอล์ฟไหม
ไม่มี เป็นทุกคน
ฮะ
แต่ไม่เอาดี <laughs> ไม่เอาดี
เป็นเพราะอะไรเพราะว่าเห็นคุณพ่อเล่นมันมากหรือเปล่าฮะ
ไม่รู้เขาสิ
ครับ
ครับ
แต่ก็ยังอยู่ในอุตสาหกรรมกอล์ฟเหมือนกันก็มาช่วยโปรในการที่จะจัดทัวร์นาเมนต์
อ่าอยู่แต่ตอนนี้มามา มานั่นหลาน
อ๋อเป็นไงบ้างครับ
อ่าได้สองใบแล้วได้ถ้วยเยาวชนสองใบแล้ว
อายุเท่าไหร่แล้วฮะ
สิบสี่
โปรสอนเองเลยหรือเปล่าฮะ
อ่าสอนมาเอง
ฮะฮะฮะเป็นลูกของลูกชายหรือลูกของลูกสาว
ลูกของอ่าลูกสาว
อ๋อครับผมนะฮะก็ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจจะมี
ก็ไม่ละอีกอีกเรื่องหนึ่งนะ
ฮะเชื้อสายของโปร
ต้องรักจริงๆนะกอล์ฟเนี่ยเพราะว่า
ครับ
ผมก็พูดเลยเลยเถอะไปนึกว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
ไม่จริงใจ ไม่จริงจัง
ไม่จริงจังครับเป็นไปได้ครับ
อ่าสมัยก่อนนี้ ผมหรือว่าบุญชูหรือธงชัยหรือประหยัด
ครับ ครับ ครับ
ถอยหลังตกเหวหมด
หมายความว่า
อ้าวก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะพวกถามว่าผมมีความรู้กันอะไรล่ะ
อ๋อครับครับครับ
ยกเว้นตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
อ่านั่นแหละทีนี้ผมก็อยากว่าทุกวันนี้เด็กรุ่นใหม่เนี่ย
ฮะ
พร้อมทุกอย่าง
ครับ
มีเงินมีทองที่มาเล่นกอล์ฟถ้าไม่มีเงินตอนนี้ไม่เหมือนผมผมเมื่อก่อนนี้นะ
ครับครับ
ใช่ไหมเมื่อก่อนนี้รักเล่นมั่งอะไรมั่งใช่ไหม
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้เล่นทีสองพัน พันห้า
ถูก ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะนั้นต้องมีเงิน
ใช่ครับ
ผมก็เชื่อว่าน่าจะดีน่าจะได้ได้ดีได้นักกอล์ฟที่เก่งๆ
ครับ
แต่ไม่ได้เท่าที่ควร
นั่นน่ะสิครับโปรคิดว่าสาเหตุเนื่องมาจากอะไรเป็นส่วนใหญ่
ก็นี่ไงฮะเราเมืองร้อนไง
แต่เราสู้ร้อนไม่ไหว
อ่านี่ไงคือสู้ไหวแต่ความอดทน
ฮะ ครับ
ไม่มีไงฮะ
ครับผม
เพราะว่าเขากลับบ้านก็นอนห้องแอร์
ฮะ
สบายใช่ไหมความอดทนก็ไม่มี
ครับ ครับ
แล้วก็แข่งแมตช์คุณอย่าลืมว่า แมตช์เดียวหรือสองแมตช์ไม่ได้พิสูจน์ว่าคุณเก่งหรืออะไรนะเดี๋ยวก็อะไรขึ้นมาแล้วท้อ
ครับ ครับโปรมองว่าวงการกอล์ฟในบ้านเราตอนนี้เนี่ย ใช้คำว่าพัฒนาขึ้นแบบก้าวกระโดดเร็วเกินไปหรือเปล่าที่เราไม่สามารถที่จะให้เด็กๆหรือหรือคนที่เล่นกอล์ฟสามารถที่จะพัฒนาได้ไปตามระบบ
ไม่เร็วนะฮะผมว่าไม่เร็วมาพูดถึงถ้าเร็วเนี่ยทุกก้าวกระโดดก็มาตอนไทเกอร์วูดนี่แหละ
ไทเกอร์วูดส์ครับ
เด็กๆโอ้โห
กระแสของไทเกอร์วูดส์
กระแส
ครับ
นะฮะทำให้เด็กวัยรุ่นอะไรกระตือรือร้นเยาวชนเยาวชนมาเล่นกันอ่า
ครับ อยากจะเล่นกอล์ฟมากขึ้นอยากจะเป็นนักกีฬาทีมชาติอยากจะ turn pro สุดท้ายนี้อยากให้โปรฝากอะไรกับนักกอล์ฟเยาวชนว่าถ้าอยากจะมีชื่อเสียงอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะมีอาชีพที่มั่นคงมีรายได้ที่สามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวได้กีฬากอล์ฟช่วยเราได้จริงหรือเปล่าครับ
อ่า ได้ครับได้นะท่าน ผมผมก็อยากไม่ต้องดูผมก็ได้ดูอย่างบุญชูถาวรธงชัย
ครับ
อะไรแม้กระทั่งเป็นด้านผู้หญิงก็โมเมอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
ขยันเถอะครับ
ฮะ
ไม่มีอะไรที่หนีความสามารถไปได้
ครับ
ขยันหน่อย
โอ้โหเป็นสิ่งที่ฟังแล้วชื่นใจมากๆเลยนะครับนักกีฬาขอให้มีวินัย
ครับ ขยันอ่าขยัน ครับ
มีความอดทนแล้วก็ขยันอย่างที่โปรว่า
อ่าขยัน
ประสบความสำเร็จทุกคนเพราะฉะนั้นอาชีพนี้วงการนี้เนี่ยยังไปได้สวยอยู่
ครับ ใช่
ในความรู้สึกของโปร
คนที่เขามองเขามองอยู่นะเขามองอยู่
ครับ นะฮะ
อ่า
ครับแต่ว่าจะหา
อย่าให้เขามองผ่านไป
จะหาใครสักคนหนึ่งที่ยืนระยะได้ยาวนานเหมือนกับโปรสุกรีอ่อนฉ่ำผมว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียววันนี้เราได้สาระแล้วก็ได้ความรู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องการที่เราได้พูดคุยกันในวงการกอล์ฟนะครับก็รายการมีของที่ระลึกนะครับเป็น voucher จากบาซยาบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ทที่พัทยานะครับมอบให้โปรไปพักนะครับเวลาที่ไปแข่งขันแถวๆพัทยานะครับ
ครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีเสื้อยูเรกานะครับ Fly High ซึ่งเป็นเสื้อของรายการนะครับสวยมากเลยนะครับมีโลโก้ของ
ครับผมโอ้สวยสวยอ่า
Sport Talk The Hero นะครับเอาไว้ให้โปรใส่ซ้อมออกรอบนี่ใครๆเห็นก็ต้องอิจฉากันทั้งนั้นเลยนะฮะและสิ่งที่เราภาคภูมิใจที่สุดในฐานะที่โปรเป็นเป็นนักกีฬาที่
อ่า ครับ
สมควรที่จะได้รับการเชิดชูเกียรติเราขอมอบกรอบรูปนะครับ Sport Talk The Hero ให้กับโปรสุกรีอ่อนฉ่ำเอาไปตั้งนะครับวันนี้เราได้รับสาระมากมายนะครับจากโปรสุกรีอ่อนฉ่ำแล้วก็ขอให้โปรสุขภาพแข็งแรง
ครับผม
แล้วก็อยู่เป็นกำลังใจอยู่เป็นมิ่งขวัญให้กับนักกอล์ฟ
ครับผม
ระดับเยาวชนแล้วก็นักกีฬาทั่วไปกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณครับ
ขอขอบคุณโปรสุกรีอ่อนฉ่ำสุดยอดนักกอล์ฟไทยที่เคยสร้างชื่อเสียงในการแข่งขันกอล์ฟชิงแชมป์โลกและเป็นโปรไทยคนแรกที่ได้เข้าร่วมการแข่งขัน ยู เอส Master สมควรที่จะได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติและถ่ายทอดผลงานสู่สายตาประชาชนในรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศจะเป็นกำลังใจให้กับฮีโร่นักกีฬาผู้ทรงคุณค่าท่านนี้ตลอดไป
และทั้งหมดนั่นก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของโปรสุกรีอ่อนฉ่ำนะครับเป็นโปรจอมเก่าที่หลายคนต้องยกว่าเป็นครูกอล์ฟคนหนึ่งที่มีคุณภาพของเมืองไทยทีเดียวนะครับเรื่องราวกำลังน่าสนุกเลยแต่ว่าน่าเสียดายที่เวลาของรายการหมดแล้วนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ Isuzu ปตท บาซยาบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ท ชาโตเดอะอาร์ตและยูเรกาส่วนท่านใดที่ต้องการจะติดตามรายการของเราย้อนหลังนะครับสามารถติดตามได้ตามแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอขณะนี้นะครับสัปดาห์หน้ามาติดตามว่าใครจะเป็นนักกีฬาที่เราเชิญมาร่วมพูดคุยในรายการที่น่าสนุกสนานอย่างนี้อีกนะครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ